สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อากาศหมอก หมอกน้ำค้าง น้ำหมอกตกพี่น้องจ้า ย่างเข้าป่าหาเห็ด เบิ่งบรรยากาศ หนาวจ้ะ บรรยากาศทางเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องจ้า นี่ กับหมาน้อย มาพี่น้องอะ ลุ้นๆ เบิ่งทางหาเห็ดพี่น้องเข้าป่าจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ หาเห็ดหูหนูกันพี่น้องจ้ะ เจอแล้วจ้า เก็บเห็ดหูหนูอีกแล้วพี่น้องจ้ะ ป่าเห็ดหูหนูพี่น้อง หมอกลงจ้ะมื้อนี้ หมอกลง หมอกลง ช่วงนี้มีแต่เห็ดหูหนูนะจ๊ะ ขาย โอ้ พี่น้องจ๋า ดูดิ กำลังเป็นไข่อยู่จ้ะ เนี่ย เก็บดอกใหญ่ ไข่เอาไว้ก่อน เห็ดหูหนูนี่ ใหญ่ช้ามากเลยพี่น้องจ๋า ว้าว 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 ดูขอนนี่พี่น้อง นี่ งามไหมจ๊ะ นี่ ว้าว ขอนนี่งาม สีสวยมากเลยจ้ะ เห็ดหูหนูจากธรรมชาตินะจ๊ะ นี่จ้า วันนี้วันหยุด ได้มาหาเห็ดพี่น้อง โอ้ โธ่ ดอกใหญ่จังเลย เจอักหมอกลงหลายพี่น้องมื้อนี้ อู้ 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 นี่ดอกอย่างใหญ่เลย จ้า งามงาม จอบเก็บด้วยพี่น้อง โอ้ย เก็บไม่ถึงอะ เก็บไม่ถึง สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้า น้องจ๋า มีแต่ดอกสวยๆ เลย ดอกกำลังแซ่บ ว้าว จ้ะ นี่ ขอนไม้เขียวอย่างงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ขอน อันนี้เปื่อย เอา แฉะ โอ้ย ขึ้นละ ไม่ชู อันนี้ขึ้นแล้ว